เอาไปเจอก่อนเอามาใจนี้ก่อน เริ่มเข้าข้อแล้วด้วยแล้วผมเริ่มเข้าข้อแล้วด้วยคนดู โอเคครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจ้งกิจกรรมนิดนึงนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับ Free Fire X BTS นะครับทุกคนควงศิลปินฟรีไอเทมฟรีนะครับกิจกรรมนี้ให้เราเล่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 15 เมษายนนะครับทุกคนนี่เลยกิจกรรมมีให้เราเล่นมากมายเลยนะครับสำหรับ collab กับ BTS นะครับทุกคนนี่กิจกรรมก็จะเป็นนี่กิจกรรมพิเศษอะไรต่างๆนานาเนี่ยทุกคนมีทั้งตั๋ว diamond แล้วก็แบบ ได้โทเค็นอันนู้นอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ทุกคนดูนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับทุกคนเป็น BTS Crystal นะครับเปิดคลังผลึกบางทันนะครับทุกคนคริสตัลนี้สามารถแลกไอเทมแฟชั่นบอยแบนด์ได้ในคอลเลคชัน BTS นะครับทุกคนส่วนคริสตัลนี้เราสามารถติดตามกิจกรรมในเกมได้เลยนะครับอาจจะให้เราไปทำอย่างงู้นเราก็จะได้คริสตัลเอามาแลกนะครับประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆนะครับ อาจจะประมาณนั้น โอเค กิจกรรมนี้ก็อยู่ตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 1 ผมบอกเลย ห้ามพลาดกิจกรรม แล้วก็ทุกคอลเลคชัน เอ้ย ทุกคอลเลคชันชุดนะครับทุกคน ผมบอกเลย นานๆทีมาต้องจัดแล้ว ศิลปินในดวงใจด้วยคนดู โอเค ไป เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ ขอบคุณมากครับ ตานี้ผมเอาพี่แน่มาเลยครับ มา หันตูดร้อนหรอฮะ คนละอันเนาะ
หวัดดีครับพี่โก้
<chuckles>
หยอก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 
เอ้ยน้องน้องจะมา <chuckles> อันนี้ไม่ได้คนละเอา
โอ้ช่วงนี้มัน top form เหรอเฮสีช่วงนี้พี่ top form อ่ะ
ความ
คนดูบางคนไม่มีปุ่มส่งดาวงั้นส่งใจไปแทน คนในใจพี่โก้เต็มแล้วยังครับหัวใจมีตั้ง4 ห้อง4 คนจะเป็นอะไรไป
อืม <laughs> นั่นแหละก็รอเคลียร์บอใหญ่ <chuckles>
ตอนแรกอะตอนแรกอะจมครับคนดูตอนนี้แบบเหมือนแบบมีเรือไททานิกแบบมาคอยช่วยแบบ
<chuckles>
พยุงขึ้นมาตอนนี้ใกล้ถึงฝั่งละตอนนี้ใกล้ถึงฝั่งละ
เออ ไม่จมแล้วอ่ะอืม
จากตอนแรกจมอะตอนนี้แบบมีพวกเรือชาวประมงอะไรมาช่วยอ่ะกำลัง
<chuckles> <chuckles>
เรือไททานิกเขากำลังแบบส่งเชือกโรยมาให้แบบเกาะขึ้นอ่ะ
เออ
ใกล้รอดแล้วเว้ยใกล้รอดละเฮ้ยแล้วใครแล้วคนดูใครมีปืนอะไรเอามาให้ผมปล้นดิ
<chuckles> ขึ้นปีขึ้นปีแค่นั้นแรกมันดู
ใครมีปืนอะไรมาให้ผมปล้นดิสวัสดีทุกคนนะครับใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ โอ้โหซองชาร์จนะไปยิงใครวะน่ะเอ้ยเองมีไอ้วอลไหมน้องเกาะด้วยใครมีเกาะ
พี่ ตัวไอเคสอ่ะ
เป๊แข่งกันไหมน้องอันดับ2อ่ะโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแบบอยากแบบมีสักหมื่นโป้งหมื่นเดียวก่อนลง stream อะไรเงี้ยมีไหม
อืม
เอาหมดนะตอนเนี้ย
<chuckles>
ยุคตุ๊
โอ้โห
เปแข่งกันไหมน้องอันดับ
ตู่ ยุคลุง
ให้
สองอา
เอาหมดอะ
ทำอะไรก็ยอม
555
ขอบคุณมากครับขอบคุณอ่านนะครับผมครับ
ไม่มีแล้ว
POV ครับคนดู POV ครับ POV พอไม่ได้ลองครับ
ขอปืน
แล้วก็ยิ่งแต่ผมมีดราม่าซ้ำศพอีกแล้วทีนี้เด็กก็มาตามด่าผมอีก
ขอเรียกไอวอลก่อนเรียกไอวอลเรียกไอวอล
แม่งเอ้ยไอ้นี่
เรียกไอวอลก่อน
How to ลืมคนเก่าครับมีคนใหม่ครับผมพวกกงพวกเกาะไม่มีใครมีเลยเนี่ยเอามาปล้นเลยไม่ฟาร์มหรอกเอาพวกกงพวกเกาะ อันยองอาเซโยสวัสดีครับธวัชชัยเลื้อนๆหน่อยโอ้
ผมตายเนี่ย
เขาด่าพี่ดิ เฮ้ยแล้วสเปซปืนมัน
เดือนหน้าค่อยมาต่อซับนะเฮีย
โอ้ย แล้วผมเล่นกับใครวะผมก็ลืมวะ
ไม่สู้หรอครับน้อง 5555
ขอบคุณครับสู้กันไหมมีใครจะสู้ดาวไหมน่ะดีๆสู้กันหน่อยคนดูใครก็ได้มาสู้หน่อยเอาไม่ค่อยหิวครับไม่ค่อยหิวดาวมาสู้กันหน่อยเร็วๆไม่ค่อยหิวดาวครับไม่ค่อยหิวดาวครับไม่ค่อยหิวดาวมีใครจะสู้กันไหมสู้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวพี่จะอวยพระพรให้ด้วย อยากเจอ200,000 ดวงอ่ะ
อืม
ลงกับตีไม่ได้ส่งปุ๊บลงปั๊บเลยแหละ
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> ขอบคุณนะครับพาคีนขอบคุณครับ แคปลงหน้าเฟซอีกเอา แคปลงหน้าเฟซอีก ปรากฏการณ์ ไม่เคยได้ดาวเยอะขนาดนี้
คุณโดมขอลูกซองหน่อยอ่ะไม่มีลูกซองเล่นนะ
แล้วเกมนี้ไอโก้ฉายสุดด้วยบิดสุดปอกอ่ะเกมนี้เอาจริงอ่ะสุดเกิน คนส่งนั่งแค่คน stream นั่งยิ้ม ใครก่อนล่ะมา เฉยน้องไปเจอก่อนก็ได้ไปน้องไปเจอก่อนเอามาแค่นี้ก่อน เริ่มเข้าข้อแล้วด้วยแล้วผมเริ่มเข้าข้อแล้วด้วยคนดู ทุกอย่างไหม เฮ้ยไปคมมาแต่ไหนวะเนี่ย
โอ้โห ต้องให้ผมเข้าวงนะ พี่โก้จบนี้พี่โก้ไปแล้วใช่ไหม พี่โก้เดี๋ยวแค่ไปหาพี่ปุ๊กแป๊บนะพี่ผมไปทำโอเคโอเคโอเครีบอ่ะ
โอ้โหทำไมไม่ล็อกวะ เขาเล่นเหลี่ยมจริงนะ แล้วผมบอกเลย UPG เข้าฟอร์ม โอ้โหแม่งเอ้ย เข้าฟอร์มจัดๆอะคมจัดๆ